อ่า โอเค รู้สึกว่าจะมีของฟรีมาอีกแล้ว รอบนี้เป็น จะเรียกว่าอะไรไม่รู้นะ จะเรียกว่าโม่งได้ไหม แต่มันเหมือนที่ที่โจรใส่อะแต่ว่าใครก็ตามก็ อ่ะ เดี๋ยวเราทำกันเลย ส่วนคำว่าโจรอะไรเนี่ย อย่าเอาไปทำตามนะ อันนี้มันเป็นแค่เกม มา โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวพี่ยูมิเนี่ยจะกอคลิปให้มันไปไวๆแล้วกัน โอเค เมื่อเราคุยเสร็จเนี่ย ตัวละครเราเนี่ยก็จะ teleport ใช่แล้ว teleport มาที่รถ แล้วเราก็ต้องไปตามลูกศรที่ตัวเกมเขากำหนดให้ แล้วเราก็ขับไปกันเลย เดี๋ยวพี่ยูมิจะขอกอคลิปไปไวๆแล้วกัน เพราะว่ามันไกลมาก โอเคนะ โอเค ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายแล้ว แล้วถามว่ายังไงต่อล่ะ ก็ไม่ได้ยากอะไร เราก็ต้องหาตามพวกที่พวกนี้แหละ ว่าอยู่ตรงไหน ซึ่งพี่ยูมิก็ไม่ค่อยแน่ใจหรอก โอเค อ๋อ นั่นไง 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 เจอแล้ว โอเค แล้วเราก็ เอ้ย กดผิด กดผิด กดเก็บ แล้วก็กลับไปที่เดิม โอเค แล้วคงก็ต้องกลับไปที่เดิมจริงๆนั่นแหละ ไกลด้วย โอเค สงสัยเขาต้องกอคลิปเหมือนเดิม <laughs> ยังไงก็ต้องไกลอยู่ดีโอเค ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายกันแล้ว อ่ะ เดี๋ยวกด P ล็อก เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวพี่ยูมิขอล็อกไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวรถหาย <laughs> โอเค เรามาถึงก็คุยกับพวกเขาเหล่านี้เลย ก็เรียบร้อย ตัวละครก็จะบอกเราอีก โอเค ต่อไปก็ไปที่ที่ที่ไกลกว่าเดิมแน่ๆเลยเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน มันไปทางไหนที่ได้ไวบ้าง โอเค มันอยู่แถวๆนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวพี่ยูมิก็ขอกอคลิปไปไวๆเหมือนเดิม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว อืม รู้สึกว่า น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ นะ เดี๋ยวเราขับขึ้นไป โอ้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  โอเค เราคงต้องเดินเท้ากันละ ก็เนื่องจากว่ามันก็น่าจะชี้มาทางนี้เนี่ย ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน ต้องเข้าทางประตูหรือเปล่านะ อะ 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 <laughs> ได้เฉย ได้ซะแล้ว <laughs> สุดยอดจริงๆ ไม่ต้องเสียเวลาอะไรเลยอันเนี้ย ไปกลับ เอาละ ไปกันเลย กลับบ้านกัน อืม โห ไกลมากเลยกว่าจะมาถึง เรียกว่าเหนื่อยอยู่พอตัวเลย เราก็เดินหาเลยเนี่ย เราก็จะเจอรถ โอเค พอเราได้แล้วก็รีบกลับเลย ก็คือกลับเดิมนั่นแหละ แถมมาไกลด้วย เดี๋ยวพี่ยูมิขอตัดแบบ วาร์ปไปถึงที่นั่นเลยแล้วกัน โอเคนะ มันจะได้ประหยัดเวลากว่าเยอะ โห ตั้งไกลเลย กว่าจะไปถึง เออ กว่าจะมาถึงได้ <coughs> แถม แถมรถต้องคว่ำเยอะมากด้วยเนี่ย แถมรถก็ไม่ได้ขับไปง่ายเลย กว่าจะมาถึงเนี่ย เรียกว่าเป็น Event ที่ลำบากที่สุดเลยนะเนี่ย ที่พี่ยูมิเคยทำมาเลย <coughs> โถ โอเค จอด แล้วเราก็ทำภารกิจ เอานี่ เอารถมาให้แล้ว พอใจยัง แต่ achievement ขึ้นเมื่อกี้เนี่ยน่าจะได้แล้วล่ะ โอเค ใครดูแล้วเป็นยังไงบ้าง อันนี้น่าจะยากอยู่ ถ้าหากว่าเล่นในมือถือเนี่ยพี่ไม่รู้นะว่าจะเล่นยากหรือเปล่า แต่ก็น่าจะไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ขนาดใช้คอมพิวเตอร์เล่นเนี่ยก็ยากแล้ว เอาเป็นว่าคลิปนี้ใครชอบเนี่ยก็กดติดตามให้หน่อย กดไลค์ให้หน่อย พี่ยูมิจะมีคลิปที่ทำ Event เนี่ยมาเยอะแน่นอน โอเคนะ ไปละ